ตอนที่หกสิบห้า จะให้ข้าตอบยังไง ก่อนหน้านี้เพราะคุณชายน้าหลานต้องบาดเจ็บแทนข้า ต่อมาเป็นเพราะเรื่องรักษาขาข้าเลยไปหาเขา วันนี้ยังต้องออกไปเพราะเรื่องฉูเหวินซีอีก ถ้าจะอธิบายคงฟังไม่ขึ้นจริงๆ ไม่ได้มีใคร ท่านคิดมากแล้ว ข้าไม่ห้ามเจ้า แต่อยากจะเตือนเอาไว้ ไม่เคยมีใครขัดคำสั่งข้ามาก่อน หากวันนี้เจ้าก้าวออกประตูไป ฮะ พระวรชายา ท่านกลับไปห้องเถิด รอนายท่านอารมณ์ดีแล้วท่านค่อย ไม่ได้ วันนี้ข้าต้องออกไปให้ได้ ต้องไม่ให้เหวินซีเดินทางผิดอีกต่อไปแล้ว เส้นทางนี้ทำลายชีวิตเขา ระยะนี้ข้าไม่ค่อยได้ใส่ใจเจ้าน้องฉูเหวินซีจริงๆ ไม่ได้ดูแลนิดเดียวก็เกิดเรื่อง ข้าต้องห้ามละเลยอีกแล้ว ข้ากลับมาแล้วจะอธิบายให้ท่านฟัง เอ๊ะ นายท่าน เมื่อกี้พระวรชายากล่าวแล้วว่ากลับมาจะมาอธิบายให้ท่านฟัง คงมีเรื่องด่วนอะไรแน่ๆ ข้าห้ามนางระยะนี้นึกว่านางจะเลิกคิดถึงเรื่องพวกนั้นได้เสียอีก แต่นางกลับไม่เลิกคิดว่าตำหนักข้าเป็นสถานที่เล่นตลกหรือไง เหรินเซีย เตรียมรถ ไปท่านจะไปไหน ไปหาน้าหลาน ช่างไร้สมองเสียจริง ก็เหมือนกับพี่สาวของเขานั่นแหละ หากไม่ใช่เพราะมีพ่ออยู่ กิริยาแบบนั้นจะเข้ามาเรียนที่นี่ได้ยังไง ใช่สิ โดนตีก็สมควรแล้ว พวกไม่รู้จักเจียมตัว จะโดนตีก็เป็นเรื่องปกติ ท่าทางอ่อนแอแบบนั้นไม่เหมือนท่านแม่ทัพเลยสักนิด ไม่รู้ว่าเป็นเด็กเก็บที่ไหน ใช้วิธีการอะไรถึงลวงท่านแม่ทัพไว้ได้ ฮะ เอ๊ะ พวกนายถึงกับกล้าใส่ร้ายลูกชายท่านแม่ทัพ งั้นข้าลูกสาวก็คือเด็กที่เก็บเหมือนกันสินะ เงียบ วันนี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ร่าเริงแบบแต่ก่อนแล้ว เหวินซี เจ้าเป็นอะไรอะ เงยหน้าขึ้นมา คำสั่งพี่จะไม่ฟังแล้วหรือ ข้าให้เจ้าเงยหน้า สาย พี่ เกิดอะไรขึ้น ใครทำแบบนี้กับเจ้า ทำไมเจ้าถึงกลายเป็นสภาพแบบนี้ โดนคนรังแกทำไมไม่ต่อสู้กลับ เออ เขาไม่เล่า งั้นพวกนายก็เล่าแทน เป็นฝีมือใคร ประวัติของข้าเจ้าคงเคยได้ยิน เออ นาง นางเคยหักแขนขาผู้ชาย กำลังนางเยอะมาก หากข้ามีแค้นก็จะต้องชำระทันที หากไม่ยอมรับแต่โดยดี จะถือว่าเป็นฝีมือพวกเจ้าทั้งหมด ข้าจะกระทืบทีละคนถือว่าแก้แค้นแทนน้องชายข้า ว้า ยังไม่พูดอีก เออเออข้า งั้นก็เริ่มจากเจ้าละกัน เออเป็น เป็นเฝิงหุย เมื่อกี้เฝิงหุยตบหน้าเขา ใครคือเฝิงหุย เฝิงหุยเป็นหลานของคุณหญิงเฝิง เมื่อครู่เฝิงหุยรังแกฉู่เหวินซีตั้งนาน เขากลับไม่พูดอะไร แต่ว่า ตอนที่เขาพูดถึงเรื่องของท่าน ฉู่เหวินซีแย้งเขาไป เลยโดนเขาตบหน้า พวกเราล้อมนินทา ก็คำสั่งของเฝิงหุย เฝิงหุยคือลูกชายคนเดียวของท่านเฝิงเช่าฟู่ พวกเราไม่กล้ามีเรื่องด้วย ที่แท้เหวินซีเพื่อจะปกป้องเรา เลยโดนตี ใช่เหรอ แล้วตอนนี้เฝิงหุยอยู่ที่ไหน เขาน่าจะอยู่ที่ห้องของท่านอาจารย์เฝิง พี่ใหญ่ ช่างเถอะ พ่อของเฝิงหุยคือคุณชายเช่าฟู่ ตำแหน่งสูงกว่าท่านพ่อ ท่านพี่รีบกลับไปเถอะ ลุกขึ้นมา พวกเราตำหนักเจียงไม่มีพวกขี้แพ้